สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยครับช่องสูตรเลขพารวยครับวันนี้ครับผมพบพี่น้องของเราในงวดวันที่27 สิงหาคม ผมจะพาหาขนมลาวเย็นนี้ครับรถทัวร์จอดอยู่รออยู่ตรงนี้ครับใครจะขึ้นไปเที่ยวประเทศลาวเชิญได้ครับมาครับก่อนจะขึ้นและก่อนจะเที่ยวฟังคำเตือนเลยครับแล้วผมพาเที่ยวลาวเลยครับคำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวยพี่น้องครับก่อนจะรับชมอย่าลืมครับ ฝากช่องสูตรเลขพารวย ใครเข้ามากดที่ YouTube พิมพ์สูตรเลขพารวยแล้วจะพบการวิเคราะห์เลข2ตัวบน3ตัวบนเน้นๆหลักๆแน่นๆพร้อมทั้งลาวด้วยครับมาครับมาดูเลขลาววันนี้ก็แล้วกัน ไปที่บนล่างนะครับ เลขลาวมันจะมาด้วยกันนะครับพี่น้องครับมาบนล่าง วันนี้เด่นที่5ตัวนี้6 8 0 1 4ส่วนตัววิ่งครับ งวดนี้ผมให้วิ่งที่6กับ8เน้นที่6หลักร้อยงวดนี้เน้นที่2กับ4ครับ มาดูคู่ชุดพี่น้องครับ ถ้า6ตัวนี้มานะ ผมวางไว้กี่ตัวเนี่ย6 8 8 6 6 0 0 6 6 5 5 6ถ้า0มาครับ 0 1 1 0 0 4 4 0 0 2 2 0ถ้า8มาครับ8 4 4 8 8 2 2 8และ6 4 4 6มาจากแถวนี้ครับ จะเด่นที่ตัวไหนครับถ้าในนี้ ผมเน้นไปที่4 6 6 4 2หางนี้อันนี้ไม่มี5ทำไมมี5มีเลข5เข้ามาเพราะว่า เลขล่างหรือเลขบนผมว่ามันน่าจะมี5สักตัวใดตัวหนึ่งผมเลยติด5เข้ามาเลยไม่มีในนี้ปกติจะมี5อยู่ตรงนี้ ใส่ไปก็ได้พี่น้องครับ เดี๋ยวจะว่าเอา5มาจากไหน มาครับมาดู3ตัวบนครับ หลักร้อยงวดนี้ผมเน้นไปที่4กับ2ครับ4กับ2ส่งเข้าเป็นหลักร้อยงวดนี้ คู่ชุดครับ4 6 5หางแรกเด่นเลยครับ 2 6 5เด่นเลยครับ5 6 5 8 6 5 4 5 6เด่น2 5 6เด่น และก็4 6 4เด่น2 6 4เด่น4 4 6เด่น2 4 6เด่น เฉพาะ3ตัวมีกี่หางครับ4 1 2 3 4 4 4 16 16หางส่งเข้าประกวด2 4 6 8ส่งเข้า8หาง อยู่ในวงกลมนี้เป็นตัวเด่นที่สุด พวกนี้ก็ มีสิทธิ์ที่จะมาได้5 5 5 6 5 8 6 5 5 5 6 8 5 6 5 6 4 8 6 4 5 4 6 8 4 6ผมจับเฉพาะ2กับ4เป็นหลักร้อยเมื่อมาชนจะได้แบบนี้ ขยับมาดูเลขล่างพี่น้องครับขยับมาดูเลขล่างงวดนี้ ล่างผมให้วิ่งที่4กับ2จับชน5กับ8เป็นหลัก4 2 5 8ผมคิดว่ามันน่าจะมา2ตัว ถ้า4มาพี่น้องครับ4 5 5 4 4 8 8 4 4 6 6 4 4 0 0 4ถ้า2มาพี่น้องครับ2 5 5 2 2 8 8 2 2 6 6 2 2 0 0 2มันเหลือ4 2 2 4ตัวหนึ่งพี่น้องครับ4 2 2 4เดี๋ยวจะไม่ชนคู่นี้เผื่อมันมาหลายรอบแล้วแบบนี้ผมไม่จับชนกันคิดว่ามันจะอยู่คนละฝั่งมันมาด้วยกันก็มี แต่สรุปก็คือ4 5 4 8ก็คือ4 5แล้วก็4 8 2 5 2 8นี่ครับผมเด่นอยู่แค่นี้พี่น้องครับใครอยากจะใช้แค่นี้ก็ได้หรือจะใช้หมดหรือจะใช้เฉพาะในนี้ไม่เอาตัวเด่น ก็สุดแล้วแทบแต่พี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบตัวไหนให้ใช้ตัวนั้น นี่คือล่าง4 2 5 8ก็คือจับ4กับ2วิ่งชน5กับ8เท่านั้นนะพี่น้องครับตัวสอดแทรกที่ไม่มีก็มี0เข้ามา นี่คือเลขล่างครับมาครับ ย้อนทวนอีกนิดนึงสรุปจับใจความได้แบบนี้ สำหรับเลขบนล่าง งวดนี้มันไม่มีตัวเด่นที่จะชี้ขาดว่าจิ๊ดจิ๊ดจัดจัด ผมวางไว้5ตัวเลย6 8 0 1 4 5มีสิทธิ์มาทั้งบนทั้งล่างในนี้อาจจะมาครบเลยทั้งบนและล่างหรือไม่มาสักตัวก็ได้ วิ่งไปที่6กับ0 6กับ0คู่ชุดเด่นที่สุด6556 6446โดยเฉพาะ6446นะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะ6446ถ้าให้ผมเลือกเด่นที่สุดก็คือ6446ถ้าเลขเด่นในนี้ถ้าให้เลือกผมจะเลือก6ถ้าหลักร้อย4กับ2 4กับ2วิ่งชน6 4กับ2เลือกตัวไหนครับ4กับ2ผมเลือกเดี๋ยวนะครับผมดูข้อมูลแป๊บหนึ่งพี่น้องครับ รักพี่เสียดายน้องอ่ะผมวางไว้2ตัวนี้ไม่กล้าตัดฟันธงว่าจะเลือกตัวไหนนะแค่2ตัวเท่านี้แหละอ่ะพี่น้องครับเลขล่างจับใจความเน็ตเน็ตเนื้อเนื้อคือ4กับ2วิ่งชน5กับ8ผมให้เด่นแค่4หางนี้ไปกลับก็จะเป็น8หาง4 5 5 4 4 8 8 4 5 2 2 5 2 8 8 2เท่านั้นพี่น้องครับเลขล่างชอบ4กับ2คิดว่าน่าจะมีโอกาสให้เห็นอ่ะบนที่6กับ0บนที่6กับ0จะมาไหมเย็นนี้ให้คำตอบโอเคพี่น้องครับนี่คือชุดเที่ยวขนมลาวเย็นนี้อ่ะใครจะขึ้นก็ขึ้นนะครับรถทัวร์จอดรอแล้วอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้ไปรับครับขากลับใครจะได้กินขนมลาวโอเคพี่น้องครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่มารับชมทางช่องสูตรเลขพารวยอยู่ทุกคนนะครับขอให้โชคดีวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ